เวทีนี้เป็นไวรัลหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งตอนสัมภาษณ์ทั้งหลังเวทีหอมก้งหอม
ค่ะ
แก้ม
แก้ม
ก็จริงๆพูดแค่หอมแก้มเองเหรอที่เห็น
เออ
อ่ะ
กัน
อ๋อ
มันมีมากกว่านั้นเหรอ
มีอื่นเหรอคะลูก
มีไม่เห็น
ไม่ก็กอดไงคะ
อ่
อ๋
กอดแบบ
า
แนบแน่น
อ
เอ
เหลือเกินเพราะว่าเอา
โอ้
อ
จริงๆแบบ อันนี้พูดจากใจจริงเลยค่ะแบบปกติย่าไม่ค่อยไม่เราไม่ค่อยชมกันเอง
อ่า
เรื่องการแสดงค่ะ
อืม
เพราะว่าแบบ มันจะมีความในใจว่าอ๋ออยากทำให้ดีกว่านี้เรื่อยๆก็จะไม่ได้ชมตัวเองกันเองแบบเยอะๆแต่ครั้งนี้หนูรู้สึก
มันต้องชมนะ
ภูมิใจแบบ
อืม
มาก
มาก
เกินทุกอย่างที่คิดไว้ว่าเขาจะทำได้
พี่เชื่อเพราะว่าสายตาเราออกมาก
สายตาเออมีคนมี
แต่
มัน
ได้ดูกัน
เออ
ได้ดูค่ะ
ไหมคะแต่
ดูมีคนแซวว่าเออใช่
มันแบบ beyond ทุกอย่างที่คิดไว้เลยค่ะ เพราะว่า
นี่คือ
เราได้ยินพี่แบร์ร้องซ้อมร้องอะค่ะ
เออ
ตั้งแต่แบบต้นมกปลายมกราค่ะ
ค่ะ
จนถึงวันนี้ที่เขาไปแสดงจริง ๆอะแบบ
มันยาวนาน
เสียงเขาแบบ
อืม
พัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันจน
เออ มัน โอ้ my god ยังไงบ้า
Oh, I'm so proud of him.
ง โอ
I'm like,
เอ
้
oh my god, like
อ
จริงๆตอนพี่จะแบร์ร้องเรามีการไปช่วยเขาต่อบทไหมหรือว่า
เลย
ไม่ช่วยฟังเฉยๆค่ะ
อ๋อ
เอาจริงๆอะหนูร้องหนูไปเป็นชาลีฟได้เลยค่ะ
เออ
อ๋อ อ๋อเพราะว่าเพลงชาลีฟฟังทุกวัน
จำได้ทุกเพลงแล้ว
ใช่
เออ
เออ
เพราะว่าร้องได้ทุกเพลงเกือบทุกเพลงแล้วไหม
ก็ได้ ก็เกือบได้เกือบทุกเพลงค่ะ
แต่เขาบอกว่าเห็น
เออ
moment หลังเวทีอะบอกว่าจริงๆอ่ะเราอะคือมิเชลตัวจริง
หวานมาก เออ
ที่บ้าน
อ่ะ
ใช่
ที่บ้าน
ที่บ้านคือมิเช
มิเชลที่
ที่นั่นเป็น
ลตัวจริง
บ้าน
มิเชลตัวจริง
ไปยังไงไปยังไงเขาบอกว่าอันนี้เป็น
อ่าเอายังไงอะ มีคนอิจฉาไงว่า
อ๋
เออ
ยาย่ามี
อ
เป็น
ชาลีฟตัวจริงที่บ้าน
เออ เป็นของตัวเอง
ยาย่าคือตัวจริงของแบลลี่ที่
เออ ว้า
เออ
บ้านค่ะ
แล้วอิจฉาอย่างหนึ่งคือเขาพกขนมปังก้อนที่
อันนี้ กินเหล้าหรือ
แม่แผ่นอกตลอดเวลาเลย
ขนมพันก้อน อ่ะ
โอ้
Chef's kiss
เออ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกภูมิใจใน
อันเนี้ยเออ
เออเออ
เขามากๆเลยค่ะเพราะว่า
เออ
body ดีมากเลยย่ารู้สึก
ใช่
เออ
ว่านี่คือ body ที่ดีสุดของพี่แบร์เท่าที่เขาเคยปั้นมาค่ะ
เออ
เออ
เคยคิดไหมว่าเสียงกล้ามหลังพี่แบร์อะจะเยอะขนาดนั้นคนกรีดให้อย่างเงี้ยเออ
คนกรีดแบบอืม
เอาจริงๆอะสาบานเลยค่ะ
เออ
หนูยังไม่เคยเห็นมันเยอะขนาดนี้อะค่ะ
เออ
ว่าด้วยแสงสีเสียง
อ่า
มันช่วยแบบ
ช่วย
ส่ง
light ให้แบบชัดมากๆเลยค่ะ
เออการันตีว่าอลังการที่สุดเคยเจอเท่าที่เคยเจอมาแล้วใช่ไหม
อ่ะแต่ตอนที่แสงไม่มี
เออ
หุ่นพี่แบร์ใช่ไหมคะตอนนี้หนูรู้สึกว่าอลังการสุด
ใช่ใช่ <laughs>
อืม
แล้วจริงๆหลายคนสงสัยว่าทำไมย่าต้องดูสองรอบ
ทำไมหนูต้องดูสองรอบ
เออ
เออ
support ค่ะ
เออ
เออ
แต่อันนี้ไม่ได้อวยนะ
เออ
เออ
ก็อวยแหละค่ะ แต่ว่ามันมาจากใจจริง
เออ
เออ
คือทุกครั้งที่ดูอะค่ะ มันจะมีmagic อะไรที่เกิดขึ้นใหม่ในทุกๆครั้งแล้วรู้สึกว่าพี่แบร์แบบ
อ่า
เล่นแต่ละรอบไม่เหมือนกันอ่า
มันต่างกันนิดเล็ก ๆ น้อยๆ ตลอดเวลาค่ะ
อ่า
อ่า
แล้วแบบ หนูว่าจะน่าจะดูมากกว่าสองรอบแน่นอน
แต่
เห็นว่า
จริงๆในสองรอบ
ได้ข่าวว่า
กดบัตรเพิ่ม
นี้เรานั่งแถวไหน
บัตร
แล้ว
ซื้อแล้ว
กดบัตรไว้แล้ว
กดบัตรรอบสามแล้ว
เออ
ใช่ค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบ
เออ
ซื้อไกลเกินไปอ่ะหมายความว่า
อ๋อ
like แบบ in August อะค่ะ
อ่า
อ่ะ
ซื้อตั๋วในสิงหาเดือนสิงหา
อ่า อ๋อ
เราจะไปกดใหม่ซื้อเดือนนี้
อ่า
เออเลิศ
ก็เท่ากับว่ามากกว่าสามรอบละถ้าอย่างนั้นนะใช่ไหม
เดือนหน้า
นี่ต้องไปดูทุกรอบปะเนี่ย
เออใช่เดี๋ยวจะ
ไม่แต่
ยาย่า
ไปซื้อเดือนหน้า
เออ
เราเป็นแฟนพระเอกทำไมเราไม่ขอพระเอกอ่ะ
เออ
เราอยาก
อยาก
support
เอ
support สนับสนุน
เอ้ย
อ
เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อตั๋วเลย
เออเราก็
ยา
อ๋อ
เออ
ยาย่าอุสระอยากกดบัตรเอง
ใช่
ใช่
กำลังจะบอกว่าเออ
มี trick ในการกดไหมเพราะว่าหลายคนก็ต้องแย่งกันเพื่อที่
เพราะว่าเหมือนเพราะว่าย่าซื้อเดือนสิงหาด้วยมั้งคะ
อ่าแล้วมันยังมีว่าง
อ๋อเหมือนกัน
มันยังมีใช่ค่ะเพราะว่าพาที่บ้านไปดูด้วยค่ะ
พอว่างอยู่เออ อ
อืม
แล้วเดือนนี้ยังมีที่นั่งสวยๆ
ืม
ไม่รู้ยังไม่ได้ดูของเดือนนี้
รอยาย่าอยู่ไหม เออ
เราเลือกที่นั่งไหมว่าเออมุมนี้ได้แล้วเราไปย้าย
เออ
ตอนนี้นั่งนั่งหน้าสุดมาแล้วแบบถอยหลังมาอีกหนึ่งตึก
มุม เออ
ว้าว
ไม่เป็นไรพี่
ว้า ว
ตกใจ
เออ
ยาย่าตกใจ
เดี๋ยวจะแบบซื้อแบบถอยหลังมาอีกนิด
อ่
จริงๆพอ
นึง
า
เออ
วันนั้นย่าได้คุยกับพี่แก้มไหมอ่ะ
เออแก้มกุลอ่า
คุยค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้าง
เขาน่ารักมากเลย
อ่า
สำหรับย่าย่ารู้สึกว่าแบบพี่แก้มเขาเป็นสเปคของย่าแล้วกัน
โอ
อ่
นะคะ
้
แบบ like she's so แบบ
า
she's very beautiful
อ่า
เออ
ค่ะอือฮึก็เลยแบบ
แต่มีคนแซว
แต่อย่างในฉาก
fan girl นิดหน่อย
อ่าคือสมัครเลยสมัครเป็น
เออ
fan girl แล้ว
ชอบมากเสียงเขาแบบ
ใช่
อ่า
อ่ะ
ขนลุก
ขนลุก
แต่มีคนบอกว่านะ
เรามีให้กำลังใจเขายังไงบ้างเพราะในฉาก love scene เขาไม่ค่อยกล้า
เออ
สัมผัสตัวพี่แบร์มาก
ช่วงแรกๆรอบ
เหรอ
ใช่เรามีอนุญาตเขามาหรือว่ายังไง
แรกๆรอบแรกๆเออ
เหมือนมันไม่โดนอ่ะเหมือนเรา
โอ้ย
มันแบบว่ามันแบบ
จะแบบ
อ๋อ
เออ
จับไปเลย
อ่า
เออ
ทำไมเสียงสูงฮะ
อนุญาต
จะไปเลย
ย่า
จะได้แบบแบบทุกคนจะได้
เออ
โอ้ยไม่ได้มันคือการแสดงค่ะเราไม่ได้
เออ
เออ
ห่วง
ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห่วง
ไม่ได้ห่วงแต่ห่วงเรื่องนี้ไหมเพราะ love scene จูบจริง55รอบ
เออ
หนูอยากจะบอกว่าหนูคูณเลขไว้แล้วด้วย
อ๋อคุณแลกเลยด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่า ครั้งหนึ่งมันจูบ 3 รอบ
ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
คุณเรียกว่าต้องจูบเท่าไหร่อะเหรอ
ครั้งหนึ่งมันจูบ 3รอบนะ
ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
ก็คูณ 53ไปสิคะ
โอ
55ไป้ร้อย
ย่าแต่ยังไม่รวมซ้อมนะ
เออ
ไม่เราซ้อมไม่นับ
เขาไม่จูบ
ผมไม่นับ
ซ้อมไม่
เออ
ทั้งหมด 150รอบ150จูบ
นับ ก็คือทุกวันตอนกลับบ้านนะคะ
เออ
เขาบอกว่าลืมอะไรหรือเปล่า
เออ
เอาคืนมาเลย
ว้า
แสดงว่าต้องคืนเท่ากับที่เขาจูบเลยนะ
150
เออ
ก็เดี๋ยวไปทดเอาทีหลังได้ค่ะ
อ่า
โอ้ย
หรือว่าต้องคูณคืนให้อีกคะคุณ
ตายแล้วตายละตายละเออ ตายละ
เออยังมีอีกทั้งชีวิตไม่เป็นไร
โอ้
ว้ายเออ
แต่ ตอนที่ดูอะค่ะย่ายังแบบพูดว่าแบบเอาอีกเอาอีก
เออเออ โอ้
เออ
นี่ขนาด
ค่ะ
ไม่เพราะ
คุณไม่ห่วง
เออ
ไม่ห่วง
ไม่หมายความว่าอยากให้เขาแบบเล่นอีกเล่น
เออ
เออ
อีกเอาไปเลยเต็มที่
แต่
อ่า
นี่ล่ะ
ยาย่า
ยืนยันตรงนี้ว่าเราไม่ห่วง
ไม่
ใจ
ไม่ห่วง
ห่วง
oh no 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 มันคือการแสดงค่ะ
กว้าง
แล้วก็
เออ
ย่ารู้สึกว่าแบบ choreograph ทุกอย่างแบบแสงที่กระทบอุ้ย
อ่า
spoil ไม่ได้แสงที่กระทบในฉากนั้นอะ
อ่าอ่าอ่า
อืมสวยมากเออ
มันดูแบบ emotional มากหนูยังแบบ
สุดโรแมนติกเนาะ
ย่าใช่ค่ะมันโรแมนติกมากชอบมากอยากเอาอีก
เออแต่
ค่ะ
เออ
มีคนแซวว่าย่ากับพี่แก้มคล้ายๆกันหน้า
หรอ
เออ
เออ
โอ้
เฮ้ย
<laughs> ได้เนาะ
อ่ะใครที่ยังไม่ดูก็ฝากเชิญชวนในใครของ
อ่ะ
ค่ะก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆค่ะ
ภูมิใจสุด
มัน มันดีมากๆมากๆจริงๆค่ะแบบรู้สึกว่าคำพูดอธิบายมันสื่อไม่ครบในความแบบ
เออ
อ่า
ว้าวของ performance ครั้งนี้ค่ะ ก็ฝากฟ้าจรดทราย The Musical 2024 ด้วยค่ะ
โอ้โห
อ่ะถามถึง moment ที่ไปเจอกับคุณลียองเ
อืมอีกเรื่องหนึ่ง
คุณเรีย
อเดจังกึม
ค่ะ
แต่จังกึมใน
เป็นยังไงมั่ง
เขาน่ารักมากเลยอ่ะ
ตำนาน รู้สึกเป็นยังไงไหมไปแบบนั่งใกล้กันด้วย
ค่ะก็จริงๆ อยู่ด้วยกันหลายวันพอสมควรค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็รู้สึกว่า เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆ แล้วเขาเป็นคนที่ take care ตลอดเวลาค่ะ
อืม
แล้วเขาถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเหนื่อยไหมแบบ you บินมาตั้งไกลแบบ you แบบ jet lag ไหมเขาว่าถามทุกวันเลยแล้ว
เออเออ
อืม
I felt very happy ค่ะ like it was so nice
มันมี moment น่ารักที่เขาจับหน้า
เขาจับหน้าเรา
ใช่ค่ะ
เออ
เขินดีค่ะแบบหนูแบบ
เออ เออ
เออ ได้คุยกับเขาแล้วมันแบบเออ
Service พิเศษอะไรบ้างครับเขา service พิเศษ
เออ
เหมือนเขาเป็นห่วงตลอดเวลา
อืม
ใช่ค่ะเหมือนแบบเหมือนเราเขาถามตลอดเวลาว่าแบบเฮ้ยแบบตอนที่
เป็นห่วงตลอดเวลา
you มาเดินทางมาเป็นยังไงบ้างหนาวไหมนะเนาะอากาศมัน drop ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาถามว่าเอาแจ็คเก็ตฉันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
เออเขาดูแบบอบเขาดูอบอุ่นเนาะ
ใช่ค่ะอบอุ่นมากๆค่ะ
ดูเอ็นดูเรา
อ๋อ
ถูกไหม
เออ
น่ารักมากๆจริงๆค่ะ สวยด้วยค่ะ
เออ
เออ
ได้ถามเขาบอกไว้ว่าช่วยทำอาหารให้เกาหลีให้ยาย่ากิน
อืม ไม่มากิมจิกันเหรอ
เออ
บอกกิมจิโชว์
แต่เขาก็พูดเรื่องทำอาหารเกาหลีด้วยนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เคยได้เห็นผลงานเขามาก่อนบ้างไหม
แต่จังกึมเนาะ
ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ เรารู้จักอาหารเกาหลีเพราะเขาเลยค่ะ
เออ
มีให้สอนท่าไหมครับ
ดาดาดา
เนี้ย
อะไรนะ
ไม่กล้าถามแบบนั้นนะคนมันเยอะ
เออ เออแต่ก็เป็น moment น่ารักน่ารัก
เออก็ถือ
ใช่ค่ะประทับใจมากๆเขาน่ารักมากๆจริง
เออ
เขาสวยขนาดไหนเพราะเขาอายุแบบมีอายุแล้วแต่เขา
ใช
ๆค่ะใช่ค่ะสวยสวยแบบ
ยังสวยนะ
like เอาอยู่มากๆทุกลุคเลยค่ะ เพราะว่าเราเจอกันหลาย ๆ วันจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ เสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนทุกวันแต่เขายังสวยมากๆทุกวัน
เห็นใกล้ๆแล้วหน้าเด็กมากไหมคะหน้าเด็กเลย
หน้าเด็ก
เออ
จากตาเนื้อเนาะได้เห็นพิสูจน์ไปแล้วความสวยจริง
ตาเหนือ
เออ
สวยจริงค่ะ
เออ
พิสูจน์เป็นตาเนื้อแล้วเนอะ
เออ
พิสูจน์แล้ว
รู้สึกด้วยตาเนื้อสวยจริง
เออ
เออ
โอเคขอบคุณพี่ย่าค่
เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยากลับมาเป็นคนเดิมแล้วค่ะ
ะ
มานะพี่เกียร์มาถ่ายรูป
ยาย่าจ้าทางนี้หน่อยจ้า
ได้ถอยหลังไหม
ยาย่าก็นี้หน่อยจ้า
ยัง ไม่ได้ล้มนะ